แล้วเอากลุ่ม Facebook เอากลุ่ม Facebook ชลบุรีขึ้นมา ประเภทโหดสัตว์เล่นเท่าไหร่ แล้วทีนี้กูมาบอกบักโอ๊ตซ่านี่ ขายหน้าไปเล่นเลยลิเวอร์พูลเข้าใจไหม มึงอย่าเรื่องมากนะกูบอกไปก่อนนะสกลนครนะ เข้าใจไหมมึงอย่าเรื่องมากนะกูบอกไปก่อนนะ แล้วเวลาสูแท่งล่ะ ฮะ ฮะ คณะธนาคารบ่มีใจเหรอ เรามึงอย่าเรื่องมากนะบักแดงเข้าใจไหม อย่าได้แบบเอียท่อนเก่าเนี่ย มึงอย่าเรื่องมากแล้วกูบอกไปก่อนนะ กูว่ากูบ้ามันคักแล้วนะเข้าใจไหม อยู่สกลนครนะ มึงใหญ่กูแซ่ไปวะเฮ้ยฮะ ฮะ มึงใหญ่กูแซ่ไปวะ ฮะอันนี้ว่านิสิตนักศึกษามอทอฮะ ฮะ มึงเรื่องมากโคตรแม่งเลย อย่าแล้วกูนะลูกเมียบ่เกี่ยว เข้าใจไหม ลูกเมียไม่เกี่ยว อย่าเก๋าเหรอกูบอกอะ